สวัสดีค่ะ วันนี้ฟางจะพาทุกคนมาทำไข่กระทะ เมนูอาหารเช้าง่ายๆ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมในวันนี้ก็จะมี เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกฟางจะหั่นวัตถุดิบของเราให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนตามความชอบได้เลยค่ะ วันนี้ฟางจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์นะคะ จากนั้นนะคะ ทาเนยบนถ้วยฟอยล์เล็กน้อยค่ะ ไม่มีถ้วยฟอยล์สามารถใช้ถ้วยเซรามิกแทนได้นะคะ ตอกไข่ลงไปสองฟองนะคะ วันนี้ฟางใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ จากนั้นโรยเกลือและพริกไทยเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรานำไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเวลา สิบ นาทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โรยต้นหอมเล็กน้อย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย